สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับเกม Roblox Fruits เนาะ อันนี้ก็คือ อี พี ที่สามนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บเลเวลตั้งแต่ สองร้อย ถึง สามร้อย กันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ชมกันมาถึง สาม อี พี แล้วนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะ หรือจะติชมอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ ในช่วงนี้เราก็จะเก็บเลเวลกับคนคุกนี้ไปก่อนเนาะครับ เก็บไปจนถึง สองร้อยสิบสอง นะครับผม จริงๆแล้วมันเก็บจนถึง สองร้อยสิบ แต่ว่าผมอยากให้เก็บไปถึง สองร้อยสิบสอง เนาะสำหรับสายโลเกีย มอนจะได้ตีเราไม่โดนนะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำการ test ดูว่ามอนตีเราโดนไหมเนาะ พอมอนตีเราไม่โดนเราก็มารับ quest ที่เดิมเลยนะครับ ที่ตัวเดิม แต่เป็น quest ที่สองนะครับ โดยการลากเนี่ยเราจะต้องลาก หลบตรงพื้นเนี่ยนะครับ ตรงพื้นมันจะ step มันไม่เท่ากันอยู่ เดี๋ยวมอนมันชอบไปติด ก็ต้องลากมา รวมกันแล้วค่อยฆ่า ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ลองลากกันดู เราจะฟาร์มตรงนี้ไปถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเบื่อตรงนี้เขาจะมีบอสอยู่ สาม ตัวเนาะ มีตั้งแต่เลเวล สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ให้เพื่อนๆได้มาแก้เบื่อกัน โดยเราเข้ามาในกำแพงชั้นในนะครับ จะมีจุดรับ quest อยู่ โดยตัว สองร้อยยี่สิบ กับ สองร้อยสามสิบ เขาจะอยู่นอกอาคารนะครับ ส่วนตัว สองร้อยสี่สิบ เขาจะอยู่ในอาคารเนาะ เดี๋ยวเราลองตัดภาพมาดูว่าหน้าตาเป็นแบบไรมั่งเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองร้อยยี่สิบ นะครับ และตัวนี้ก็เป็นตัว สองร้อยสามสิบ นะครับ โดยบอสทั้งสามตัวเนี่ยผมชอบบอสตัวสุดท้ายที่สุดเลย รู้สึกว่ามันง่ายกว่า ข้างนอกพื้นที่ค่อนข้างคับแคบนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยเหมือนเราจะมีสมาธิมากกว่าในการหลบอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเพลินเลยนะครับตัวเนี้ย เหมือนเราฝึก พี วี พี ไปในตัวเลย โดยตัวเนี้ยเขาจะ drop ผ้าคลุมของโดฟามิงโก้เนาะ สีชมพูเนี่ย หลังจากนั้นเราก็มาฟาร์มกันต่อนะครับ ให้เลย สองร้อยห้าสิบ ไปเนาะ จะได้ทำการย้ายเกาะกัน เนี่ยผมก็ว่าจะเอาอีกสักหนึ่งเวลแล้วกัน เผื่อไปเกาะหน้า จะได้โดนตีไม่ได้นะครับ แต่แล้วความซวยก็มาเยือนนะครับ <laughs> คือเรือผมหาย แล้วเกาะนี้มันไม่มีให้เรา ซื้อเรือเลย มีแค่ให้เราถอนผลปีศาจออก ซึ่ง จะให้เราว่ายน้ำไปก็ไม่ได้ และแล้วในที่สุดก็มีคนมาที่เกาะ เราก็ทำการขโมยเรือเขาไปเลยเนาะ ส่วนเขาจะกลับยังไงก็น่าจะเป็นเรื่องของเขาแล้วล่ะ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือเกาะ อ่า โคเลเซียมเนาะ พอมาถึงก็ อย่าลืมต้องรีบ save เลยนะครับ เพราะว่าเราขโมยเรือคนอื่นเข้ามา เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปเกิด แล้วก็ไปขโมยเรือที่เกาะนั่นอีก มันจะเป็นบาปให้กับเรา อ่า มาถึงแล้วก็ทำการรับ quest ได้เลยนะครับ โดยจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับ ลากง่าย อ่า ไกลหน่อยแต่ว่าก็ยังถือว่าลากง่ายอยู่ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไป เอ่อ ที่ Impel Down เนาะ ก็อย่าลืมล็อกเรือล็อกอะไรให้ดีด้วยนะครับ สมัยนี้โจรแบบชุกชุมมาก ต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับ เราก็ทำการฟาร์มเวลไปเรื่อยๆเนาะ ลากฟาร์มลากฟาร์มไปแบบนี้ไป ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เลเวลเราจะขึ้น สูงๆเหมือนคนอื่นเขาเนาะ จะได้ไม่โดนเขามาแอบลอยหลังเราอีก ถ้าเราเลเวลสูงก็น่าจะสบายขึ้นเนาะ โดยเหตุการณ์หลังจากที่ผมไปขโมยเรือก็ รู้สึกผิด รู้สึกผิดมาก ก็เลยว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างละ ก่อนอื่นผมก็มาซื้อดาบที่เมืองเกิดเลยเนาะ โดยเราจะทำการปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแกล้งฟาร์มเวลดู ดูว่าใครมาตีเรามั่ง ถ้าตีปุ๊บผมก็ใส่เลย หลังจากเราปลอมตัวเสร็จก็ ออกตะเวนหาเหล่าร้ายได้แล้วนะครับ พวกที่ ชอบตีคนอื่นตอนเขาฟาร์มเวลเนาะ แล้วในที่สุดผมก็เจอนะ เราก็หยิบดาบออกมาเลย แกล้งตีไป ตีไป ตีไปเหมือนเก็บเวล ตีเบาๆ เขาก็มาถึงก็ใส่เราเลย ปุ๊บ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  แกล้งงงก่อนครับ ยังไงเพื่อน เพื่อนจะเอาเหรอ ปุ๊บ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  เรียบร้อย แตกสิ โอ้โห นี่ไม่ใช่การตบเด็กนะครับ เป็นการปราบปรามเหล่าร้าย เนาะ พวกเหล่าร้ายเขา ชอบ ตีคนจากข้างหลัง แต่ตอนนี้ก็สงสัยอยู่ว่าใครเป็นคนร้ายกันแน่เนาะ ระหว่างผมกับคนนั้น อ่า ลอง ลองแกล้งเก็บเวลไปก่อน เนียนๆก่อน เนียนๆก่อน ดูซิว่าเขาจะทำยังไง กระสุนลอยมาแล้ว แน่ สงสัยเมื่อกี้คิดว่าตาฝาด ตาฝาดมั้ง ไปมองดูก่อน ถ้าเขาตีผมผมก็จะโจมตีเขาเลยเนาะ อันนะ อันนะ หาบเข้าไป เรียบร้อย ชุดเดียวดับ เข้าใจความรู้สึกของคนที่ไปตบเด็กเลยแบบว่า มันผิดนะครับ ไปตบเด็กแต่มันก็ รู้สึกดี <laughs> เกลียดจริงๆเลย หลังจากไปตบเด็กเสร็จแล้วก็มาเก็บเวลกันต่อเนาะ ความจริงผมก็ไม่ใช่คนเลวอะไรนะ ผมคิดว่าที่ไปตบเด็กเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าผม ผมกินผลปีศาจความมืดเข้าไป เลยทำให้ผมเป็นคนชั่ว จริงๆไม่ได้ชั่วเลยนะ จริงๆเลย ส่วนตัว ถ้าไม่มีใครมาตีผมก่อน ผมก็ไม่ค่อยอยากตีอ่ะ ถ้าเพื่อนๆมีวีรกรรมอะไรที่เคยทำก็ ลองคอมเมนต์มาแชร์ความรู้ก็ดูหน่อยเนาะ เผื่อจะได้เอาไปปรับปรุง อ่ะ เรามาเข้าเรื่องการฟาร์มเวลกันต่อนะครับ ผมจะฟาร์มตรงนี้ไปถึง สองร้อยแปดสิบ เนาะ เพื่อรับ quest ใหม่ แต่จริงๆแล้ว quest ใหม่เนี่ย รับได้ตอน สองร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาเวลให้เกินไปเลยดีกว่า โดยมอนตัวต่อไปก็จะอยู่ข้างๆกับมอนตัวเก่านะครับ อีกฝั่งหนึ่งของเกาะ เราก็ทำการลากมอนเข้ามารวมกลุ่มกัน แล้วก็ตีได้เหมือนเดิมเนาะ ตรงจุดนี้ก็ยังลากได้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าหลังๆเนี่ยสายโลเกียเนี่ยมันจะหลบมอนได้ตลอดจนถึงเลเวลตันเลยไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็ คงต้องฟาร์มแบบนี้ไปก่อน นะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดนี้เกาะหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มมีฮาคิละ มอนมีฮาคิก็จะตีเราเข้าละ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ฮาคิสังเกต มาช่วยเก็บเวลดีกว่าไหม คลิปหน้าอาจจะต้องไปทำฮาคิสังเกตนะครับ เออตัวอะไรอ่ะโหอย่างเท่ มังกรพิษเหรอ โหน่ากลัวจริง นั่นไง ว่าแล้วนั่นไง โอ้โห เลือดลดเรื่อยๆ นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ นิ่งไว้ อย่าให้เขารู้ตัวเรากลัว โอ้โห ทีเดียวเกือบตาย เก็บเวลต่อครับ เนียนไว้ ไม่อยากตอบโต้ ดูทรงแล้วเหมือนสู้ไม่ได้ ดีเก็บเวลต่อครับ นิ่งไว้ เป็นรุ่นใหญ่ อย่ากระตกกระตาก เดี๋ยวเขาจับได้ว่าเรากลัว โอ้โห วิ่งมาละ ยังไง ยังไงเจ๊จ๋า เจ๊ ยังไงจ๊ะ แกล้งไม่สนใจไป ไหนดูหน่อยสิ โอ้โหไนท์ โอ้โหมีชมมีชมหวดเราไปเต็มหลังเลย กล่าวทักทายเข้าไปหน่อย test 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 อื้อหือเต็มการโจมตีนี้มันเป็นการสวัสดีของโรบอกฟุตหรือไงเนี่ย เจอหน้ากันนี่โหใส่กันยับยับเลย โอ้ เราก็เก็บเวลต่อนะครับเนียนๆแอบดูนิดนึง เนียนไว้ ว่าเราไม่เล่นด้วยดูที่เขาจะทำยังไง น่าจะเลเวลห่างกันไม่มากอ่ะเขาก็คงกะว่า อาจจะชนะไม่ขาดเขาก็ ลอง test ตีดูถ้าดูแล้วเข้านิดหน่อยหรือไม่ค่อยเข้าเขาก็ไม่อยากยุ่งอ่ะ สังเกตดูแล้วนะ แต่ว่าสายพิษนี่โอเคเลยนะโดนเข้าไปแล้วก็ damage มันค่อยๆกัด น่ากลัวเหมือนกัน เออแล้วก็เดี๋ยวเราจะฟาร์มตรงนี้ไปถึงสามร้อยนะครับ อยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดว่าผลไม้อันไหนเนี่ยมัน พี วี พี เก่งหรือว่าฟาร์มดี ถ้ามีผลอะไรแนะนำก็รบกวนด้วยนะครับ คอมเมนต์มานิดนึง แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้ถึงสามร้อยก่อนเนาะ โอเค สำหรับคลิปหน้าก็คงจะต้องไปทำ quest เอาดาบแชงคูดเพื่อไป ไปเปิดฮาคิสังเกตนะครับผม แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ